ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหมองสุบอนบ่ว่าจะอยู่ทาง ลาวทางไทยและก็อยู่ทุกๆประเทศที่เขามารับชมคลิปวิดีโอในช่องคอมมี่ลูกชาวนาเนาะพี่น้องป้าตัวพี่น้องเอ้ยโพดโพมักโมมักอึมักแตงมักถั่วมักฝัก แม่งแม่งขี้นาคพุ่นน่ะต้อมวุ่นวุ่น <laughs> เท้าคอมค่ะ <laughs> พกหัวพก หูบ่อยู่แล้วเท้าคอมน่ะก็เบิ่งแน่ตอมหน้ากล้องน่ะก็เป็นวุ่นวุ่นอยู่พี่น้องเอ้ย อืมเท้าไอทีสบายดีลูก
แม่
มื้อนี้พาลูกพาเต้ามาหายแมงขี้นาคตอมหูตอมตาล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่นี่ โอ้ยบ่ได้ตอมแต่ลูกได้ตอมทั้งแม่ทั้งพ่อ ผู้พ่อค่อมอยู่ทั้งนั้นพี่น้อง มื้อนี้เขา ป่ามาตัดฟืนเนาะอยู่หน้าพี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่หน้า อยู่หน้าหญ้า
มา หน้าหน้าไป
หน้าหญ้าของแม่นี่
อืม
หน้าแม่ของเฒ่าพ่อเนาะอยู่ทางห้วยงูเหลือมพี่พี่น้องเอ้ย
คุณพบไพ่ชนะ
มาก็มีแต่ มีแต่ห้อยคนมาตัดไม้ไว้ละเนะละนะอยู่จักแม่นผู้ใดมาลักลอบตัดไม้ สังเกตเบิ่งดีๆพี่น้องผู้ ตอมเฒ่าคอมเป็นวุ่นวุ่น <laughs> ทั้งแม่นี่ก็ตอมคือกันมือตีแบบแบบอยู่ โพดอะไร ไปกินหยังมาแมงขี้หน้าคือตอมหูตอมตาตอมหัวคักแท้นี่นะ มันครบนำบ่จักคอม
เราว่า
ฮะอีหยังสะครบเฮา สบายดีนะแม่
เฮ้ยมาลูก
<laughs> มือจนบ่ว่างมาแต่ปกหัวบ่ พอคอม
อืมเต็มเลยมาต่อย
หื ม ตาหน่ายเนาะคอมโห พอคอมกับสิตอมมือกันแล้วเราอยู่ทางนั้นกะ พอคอม
น่า โอ้ยไม่ห้าม
ป่าไม้นี่เป็นป่า ป่าไม้ในนาเขาเองเนาะพี่น้องพอคอมกำลังซีนฟืนขึ้นใส่รถ ตัดฟืนมาเผาถ่าน
สามปี ฮอดสามปีแล้ว
สามปีแล้วบ่เฮาบ่ได้เฮ็ดนี่
สามปีแล้วมันมันจะเฮ็ดได้
เท้าคอมกระดูคือหยังนี่อยู่พอ ตรึงตรึงตรึงเนี่ย มีแต่ห้อยคนมาลักตัด เด้นี่นะห้อยเก่าห้อยใหม่ตัดเก่าตัดใหม่ส่วนหลายนี่เพิ่นสิเอาไม้จิกน้อยกับไม้ติ้ว หากเฮาหาบ่ทันได้เลาะทั่วซื่อๆ หากับเขามาเห็นส่ำนี่ก็ป้าโต ห้อยเพิ่นมาลักตัดกะหั้นน่ะ ตอแดงจึงคู่จึงคืงคือตัดแต่เฮิงแล้วอันตอแบบนี้ สีตอมแดงเข้มน่ะ จนบางหมดเนาะแต่เก่านี่ แต่เก่านี่ไปกับทั้งยากพู้นแหละความมันหก อันนี้เขาเจ้ามา มาลักตัดพื้นไปลงเตา เผาถ่านขาย ผู้บางคนนี่บ่มีไม้ในหน้าพอลำมันได้ขายถ่านจ่อยๆก็มีได้พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะจนบางเบิดโถ่ พ้นก็สิตกมาพอพ้นแล้ว ป่าเฮ็ดปวกแล้วนะมื้อนี้แต่ข้าวตะกี้ อืม ยังหาป่า หามาป่าบ่ บรรยากาศครึ้มเอ้าพี่น้องมื้อนี้ อย่าคือลางเทื่อก็อย่าคือว่ามีพ้นเหยียบเนาะ
ป้าป้า
ฮะ ป้าป้า สบายดี สบายดีหรือไหม ว่าเห็นแล้วสบายดีลูก โอ้ยสบายดีผันยกมือเดียว ทูย่า ทูย่าทูย่าใช้มือเบื้องหนึ่งดิ ทู ทูโอ้ยสบายดีกับทูมือเอาขึ้นเทิงอีกแน่ ทูทู ทู สบายดี วันนี้เท้าไอทีกับเท้าคอมมา มาเผาพ่อ มาเผาพ่อตัดพื้นมาลงเตา ไว้อ่านะเห็ดถ่าน ดังไฟ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเนาะครับ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเห็ดอยู่เห็ดกิน ตอนนี้หากะแล้วสองต้นเนาะพี่น้องพอคอมหากะเก็บแล้วสองต้น
และเนาะของ จัดการไม่มาก
ถึกนอกนะถึกนอกนะ
อ๋อ
อย่าเงือดมาทางนอกยังวะ
น้ำขาแล้ว น้ำ
ขึ้นยังพอสิเก็บพื้นใส่เนี่ย กลับมาจากป่าจากโคกน้ำจนบ่ทันพี่น้องป้าแต่ฝนตกแห้งขนาด เบิ่งดูพี่น้อง น้ำน้ำไห้หน้าตากะนี่พี่น้องเอ้ยขาวจักจานอยู่ ฝนตกตั้งแต่สิบสองโมงตอนนี้สิฮอด สองโมงแลงแล้วยังบ่หยุดบ่หย่อนเลยพี่น้อง พูนน่ะพี่น้องเอ้ย พอความกาทั้งฟืนทั้งรถ ยังค่ากันจะหล่ออยู่
แบงแบง แบงแบงแบง แบงแบงแบง
มาแล้วก็จอดจึกไว้เลยฝนตกแห้ง สัมพ่อแม่คอมว่าบรรยากาศอ้าวๆเนาะพี่น้องครึมๆอ้าวๆแต่แท้อ้าวฝนสิตก ได้ฟืนมากะรถหนึ่งก็บ่เต็มปานใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าฝนตกมาใส่หัวค่อมก่อน ก็เลยแข่งฟ้าแข่งฝนได้มาส่ำนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้าพ่อคอมเพิ่นก็สิไปตัดมาใหม่อีกเนาะพู้สิไปลงเตาอยู่ข้างคอกไก่พู้นล่ะพี่น้องเอ้ยบ่อนที่เคยเฮ็ดมาเนาะสองสามปีหลังพู้นแหละเนาะ เดี๋ยวเราก็สิขึ้นไปตำบักม่วง สู่ยายเฒ่ากินกับข้าวตอนบ่ายๆพี่น้อง ตอนนี้พ่อคอมไปลาดป่าเนาะพู้นอยู่คันพายพู้นพายกลาง พายกลางพายใต้พู้นแหละ แต่ว่าเพิ่นไปลัดมาแล้วได้รอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ผ้าห้องแม่คอมก็เลยบ่กล้าถ่ายคลิปเนาะ เบิ่งพี่น้อง นี่เด้ปลาที่พ่อคอมเพิ่นลัดมาได้เนาะ ได้ปลาดุก มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะส่ำแขนนี่พี่น้องเอ้ยเว้าขออนุญาตบาดคำนำ ส่ำแขนเด็กน้อย สามโต มาฮอดนี้แม่คอมเองก็สิได้ขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยฟ้าก็ฮ้องหึ่นๆมาอีกแล้วสงสัยมื้อนี้ฝนสิตก เบิดคืนแหละพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้รอบบ่ายแล้วยังยังรินเนาะบาดคอยบาดแห้งแถมอ่าเสียงฟ้าฮ้องก็หนักมาเป็นบาดเนาะ หนักโยนๆมาเป็นบาดเลย แมงเม่าออก มื้อแลงนี่อึ่งก็คือสิออกอีกพี่น้อง ผู้ใดที่ อันน่ะอยู่ใกล้ห้วยใกล้ห้องเนาะบ่อนใดที่อึ่งหลายนี่โอ้ย ส่ำสิเอาแหล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนตกแรง อ้ามาฮอดนี้ก็ลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดี